สวัสดีค่ะ ชื่อแนนซี่ค่ะ นันทการด่านไพบูลย์ค่ะ ปัจจุบันประกอบอาชีพเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็เปิดบริษัทชื่อว่าบริษัทเรตวันเอสเตทพิษณุโลกค่ะ ก่อนรู้จักพระเจ้าก็มีชีวิตที่เหมือนวัยรุ่นทั่วไปนะคะทำอะไรตามใจตัวเองอีโก้สูงแล้วก็ไม่ค่อยฟังใครนะคะ หลังจากรู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนแปลงทางที่ดีขึ้นนะคะ ต้องขอบคุณวันคริสต์มาสที่ทำให้ชีวิตนี้เปลี่ยนไปนะคะ ตอนนั้นเรียนมหาลัยค่ะ ก็มีปัญหาแก้ไม่ได้ ก็ไม่รู้ทำยังไง เพื่อนก็เลยพามาโบสถ์ ก็รู้จักพระเจ้าในวันคริสต์มาส ก็รู้สึกว่าแบบทำไมนอกเหนือจากของขวัญนอกเหนือจากเสียงเพลงแล้ว ยังมีบุคคลท่านหนึ่งที่ช่วยเราในการแก้ไขปัญหาได้ นั่นคือพระเยซูคริสต์เพียงแค่อธิษฐานค่ะ พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานแล้วก็รู้สึกอิ่ม รู้สึกน้ำตาความปิติมันก็ออกมา รู้สึกว่าทำไมอบอุ่นจัง ก็เลยเริ่มต้นรู้จักพระเจ้าณปีนั้นค่ะ ได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่ออสเตรเลีย ตอนนั้นเหมือนกับไม่มีใคร ครอบครัวก็ไม่อยู่กับเราอยู่คนเดียว ก็เลยต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างมากในการอธิษฐานนะคะ ในการใช้ชีวิต ในการเรียน ในการทำงาน ก็เหนื่อยมาก แต่รู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าอาจจะสอนให้เราคือให้เราพึ่งพาพระเจ้า ก็เลยตัดสินใจไปโบสถ์แล้วก็รับใช้พระเจ้ากับคริสตจักรที่นู่นนะคะ รู้สึกความเปลี่ยนแปลงความอวยพรในเรื่องของการเรียน การงานและการใช้ชีวิตค่ะ แล้วก็จะมีจุดเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะคะ ตอนเมื่อปี 2015 แนนซี่ได้ทำงานให้กับโรงเรียนสถาบันภาษาแห่งหนึ่งที่ออสเตรเลีย แล้วก็มีศิษยาภิบาลท่านหนึ่งกับภรรยาค่ะ ท่านประกอบธุรกิจเป็นในแนวศึกษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็ท่านก็มาเยี่ยมเพื่อเซ็น MOU กับโรงเรียนเรา ก็ได้คุยกัน ปรากฏว่าพอเรารู้เป็น christian ก็เลยอธิษฐาน ก็รู้สึกว่าดีใจได้เจอพี่น้อง christian ก็อธิษฐานกัน ปรากฏว่าระหว่างที่ท่านอธิษฐานให้เนี่ยก็จะมีเผยวจนะนะคะ บอกว่าเราเนี่ยจะได้กลับมาอยู่ประเทศไทยเป็นการถาวร และจะทำงานเกี่ยวกับนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ตอนนั้นมองไม่เห็นความเป็นไปได้เลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าเราจบภาษาอังกฤษมานะคะ แล้วก็เป็นอาจารย์ เป็นครู เป็นนักการตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับภาษา แล้วก็ไม่เคยคิดแม้แต่นิดเดียวเกี่ยวกับเรื่องจะเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ค่ะ ก็เก็บสิ่งนี้ไว้ก็ไม่ได้สนใจอะไร ท่านก็จะมาทุกปี แล้วก็จะอธิษฐานอย่างเงี้ยซ้ำๆอย่างเงี้ย8 ปีเป็นต้นมา เราก็แบบ ก็ไม่คิดอะไรจนวันหนึ่งเกิดวิกฤตการณ์โควิด -19 ค่ะ ต้องกลับไทยละคราวนี้ได้กลับมาอยู่ยาวเลยก็เริ่มคิดว่าเอายังไงดีล่ะจะต้องทำอาชีพอะไรดีล่ะต้องหาอาชีพที่เป็นอาชีพหลักของเราละอธิษฐานกับพระเจ้าปรากฏพระเจ้าก็บอกว่าให้เริ่มทำนายหน้าได้แล้ว เราบอกว่าเริ่มได้ยังไงเราไม่มีความรู้เลยพระเจ้าก็นำเราโดยการให้เราไปเรียนนายหน้าค่ะเรียนเป็นเวลา3เดือนนะคะที่กรุงเทพ ก็เรียนฝึกภาคสนามเรียนทุกอย่างเลยค่ะเราก็เชื่อว่าถ้าพระเจ้านำแม้เราจะไม่มีอะไรแม้แต่ความรู้เราก็ทำได้เพราะพระเจ้ารับรองเราทุกย่างก้าวค่ะปรากฏว่าเรียนไปได้2เดือนนันซี่สามารถปิดการขายไปได้แล้ว1ซับนะคะก็ ขอบคุณพระเจ้าเห็นการอัศจรรย์เห็นการนำที่สำคัญพระเจ้ายังส่งทีมงานที่มีคุณภาพมาช่วยและยังเป็น christian อีกด้วยนะคะก็เราก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าทุกๆทรัพย์ที่มีคนฝากขายจนวันนี้ค่ะบริษัทเปิดมาแล้ว1ปีเห็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้าตอนนี้ปิดการขายไปมากกว่า20ทรัพย์แล้วค่ะ สำหรับคริสต์มาสนี้ขอให้ทุกคนนะคะอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็ฟังเสียงของพระองค์แม้เราจะไม่เข้าใจ สิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำขอให้เชื่อฟังกระทำตามและยอมลงมือทำสิ่งที่พระเจ้าบอกและเชื่อว่าพระเจ้าจะรับรองเราทุกย่างก้าวและเป็นผลดีอย่างแน่นอนค่ะ
ทุกๆปีในวันคริสต์มาสก็เป็นวันที่อัศจรรย์แต่ปีนี้เป็นปีพิเศษที่พระเจ้าทรงอวยพรข้าพเจ้าอย่างมหัศจรรย์มีการอวยพรไปถึงลูกหลานของข้าพเจ้าด้วย เดิมเนี่ยข้าพเจ้าก็ได้รับมอบหมายเป็นเลขานุการของสมาคมนักธุรกิจ christian ซึ่งได้จัดงานคริสต์มาสให้ด้วยรักแล้วข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประสานงานซึ่งปีนี้จัดเป็นปีที่3แล้วมีผู้ที่เข้าร่วมแล้วก็มีการขอของขวัญสนับสนุนจากคริสต์มาสให้ด้วยรักเนี่ยปีนี้ 50,000 ชิ้นค่ะซึ่งพระเจ้าก็ให้ข้าพเจ้าได้มีส่วนไปร่วมจัดงานคริสต์มาสอีกหลายที่นี่คือพระพรแรกที่อัศจรรย์ที่พระเจ้าใช้ข้าพเจ้าพระเจ้าขยายงานรับใช้ของข้าพเจ้าได้เป็นเลขานุการของคณะกรรมการสตรีจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ได้เป็นเลขานุการของสตรีสหกิจภาคกลางเขต2ด้วยในพระคำพระเจ้าที่บอกว่าเธอคือผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปรานขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าน่ารักมากนะคะ ข้าพเจ้าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็มีลูกอยู่2คน ลูกชายเมื่อปีที่แล้วเขาได้ลาออกก็มาอยู่กับลูกชายของเขา1ปีเลยค่ะ จนลูกชายของเขาได้เข้าโรงเรียนแล้ว แล้วเขากลับไปสมัครงานในที่ทำงานเดิม พระเจ้าก็ให้เขาได้ตำแหน่งเดิม เงินเดือนเท่าเดิม แล้วก็ได้หุ้นของบริษัทที่เขาให้สำหรับตำแหน่งผู้จัดการนั้น1ล้านบาท แล้วก็ลูกสาวในทำงานที่ธกส.ปีนี้เป็นปีที่เขาต้องขึ้นในระดับ 6 แต่เขาได้ลาคลอดนะซึ่งดูแล้วไม่น่าจะถึง <laughs> ระดับ 6 แต่เมื่อคำสั่งออกมานะคะผู้บริหารได้เฉลี่ยเงินส่วนของเขาเนี่ยมาเป็นขั้นเงินเดือนให้กับลูกสาวจนเขาได้รับระดับ 6 ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงดูแลครอบครัวของข้าพเจ้าอย่างดีเลิศด้วย นี่คือพระพรที่พระเจ้าบอกว่าเมื่อเราเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปรานเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงรัก พระเจ้าจะอวยพรลูกหลานของเราด้วย
ก็สำหรับผมเป็นคนที่เพิ่งมาเชื่อพระเจ้าได้ไม่กี่ปีนะครับ สมัยก่อนก็ยังไม่ได้รู้จักงานคริสต์มาสที่แท้จริง ยังเข้าใจว่างานคริสต์มาสเนี่ยเป็นงานแห่งการแลกของขวัญ เป็นงานแห่งการไปกินเลี้ยงสังสรรค์กันอะไรเงี้ยครับ ก็ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นมา จนได้มาเจอภรรยา แล้วก็ได้รับเชื่อได้มีครอบครัวที่เป็น christian ได้เห็นถึงงานคริสต์มาสของ christian จริงๆ ได้รู้ว่ามันเป็น วันเกิดของพระเยซูว่าเป็นงานแห่งการเฉลิมฉลองของความชื่นชมยินดี แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและการให้การแบ่งปันกันสำหรับชีวิตของผมก็ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าอย่างมากมายเลย ทั้งหน้าที่การงานทั้งครอบครัว อย่างหน้าที่การงานผมก็เริ่มต้นจากการเป็นพลทหาร จนไต่เต้าขึ้นมาเป็นนายสิบได้ ตอนนี้พระเจ้าอวยพรให้ติดยศจ่าสิบเอกเมื่อ 2 วันก่อนครับ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่อวยพรหน้าที่การงานผมมาตลอด แล้วก็ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดี จากภรรยาที่คุณหมอบอกว่ามีลูกไม่ได้ตอนนี้ก็มีลูก
มีลูกไม่ได้
3 คนครับ
ค่ะ
<laughs> ก็สุดยอดเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้าในชีวิตอย่างมากมายเลย
ส่วนตัวของปามเองก็คือว่าปามโตมาจากครอบครัวเป็น christian อยู่แล้ว แล้วก็เราเองก็มาเชื่อตั้งแต่เด็ก แต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยอยู่ในคริสตจักรเด็กก็คือเหมือนความรู้สึกของเราก็คือเหมือนเป็นการแบบจับของขวัญหรือว่าแบบแลกของขวัญกันเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเทศกาลหนึ่งที่เราแบบไม่รู้ถึงความหมายและความเข้าใจจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราได้เติบโตขึ้นมาในครอบครัวของพระเจ้าแบบอยู่กับพี่น้องแบบที่เชื่อพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะเราก็เห็นถึงความสำคัญของคริสต์มาสจริงๆอย่างเงี้ยค่ะว่าคริสต์มาสเนี่ยเป็นวันที่กำเนิดพระเยซูแล้วก็เป็นวันที่พระเจ้าอวยพรกับทุกๆคนเป็นการให้จริงๆอะค่ะขอบคุณพระเจ้าอย่างหนึ่งก็คือว่าตั้งแต่เด็กๆเราเป็นโรคทาลัสซีเมียอย่างเงี้ยนะคะซึ่งหมอก็บอกว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะมีลูกได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราโตขึ้นมาเราอยู่ในความเชื่อของพระเจ้าแล้วก็ตัวเราเองเติบโตขึ้นมาเราก็มีความเชื่อที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็อธิษฐานกับพระเจ้าให้เรามีครอบครัวที่สมบูรณ์ค่ะแล้วก็มีครอบครัวที่รักเราแล้วก็คอย
ใช่ อืม
support เรา ทุกๆวันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับงานคริสต์มาสในปีที่ผ่านมาครับผมเป็นคริสต์มาสที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้า โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีแห่งพระพรแห่งการอวยพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย ในหน้าที่การงานของข้าพเจ้า หน้าที่การงานของภรรยาการเลี้ยงดูลูกๆในครอบครัว
เราก็อยากจะให้ความอัศจรรย์ที่เกิดกับครอบครัวเรานะคะ เกิดขึ้นกับพี่น้องด้วยเช่นกันนะคะ Merry Christmas ค่ะ
Merry Christmas ครับ